ขอโทษทีที่ผมมาช้า เผอิญเจอเรื่องตื่นเต้นนิดหน่อย คงจะมีใครบางคนผิดหวัง ที่เห็นผมมาเข้าประชุมได้
อาการของชลทิศยังไม่แน่นอน ต้องอาศัยจังหวะนี้ ขึ้นเป็นรักษาการประธานให้ได้
มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอคะ
มันจำเป็น หรือคุณจะให้สลินขึ้นไปแทน
เอกก็คุมบริษัทอยู่แล้ว มีอำนาจบริหาร สลินไม่มีทางขึ้นมาได้หรอก
แต่ตอนนี้ อรุณีกับพันนีกำลังไม่ชอบคุณ อาจจะหนุนสลิน เอาเอกออก อย่าลืมนะ เอกเป็นลูกบุญธรรม แต่สลินเป็นลูกแท้ๆของชลทิศ แล้วถ้าคุณไม่ทำ เขาจะเอาเอกออกจากตำแหน่ง แล้วที่อดทนกันมายี่สิบกว่าปี มันจะไม่เหลืออะไรเลย คุณยอมได้ครับ
มีประชุมบอร์ดตอน สิบเอ็ดโมง เดี๋ยวเตรียมเอกสารของผมให้เรียบร้อยด้วยนะ ผมจะไปถึงเร็วหน่อย
ดิฉันจะขึ้นเป็นรักษาการประธานกรรมการบริหารแทนคุณทิศ เพราะว่า คุณทิศคงต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สองสาม เดือนในการรักษาตัว และเมื่อถึงตอนนั้น ฉันก็ไม่แน่ใจว่า คุณทิศจะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมหรือไม่
แค่สองสามเดือน รอก่อนก็ได้มั้งคะ
แต่ธุรกิจรอไม่ได้ มีเอกสารสำคัญหลายอย่างที่กรรมการผู้จัดการต้องเซ็นร่วมกับประธานบริษัท ถ้าดิฉันไม่ขึ้นมาดูแลงานรับผิดชอบงานแทนคุณทิศ แล้วจะทำยังไง
ก็ทำตามกฎของบริษัทไงครับ กฎของบริษัท กำหนดเอาไว้ว่าถ้าหากว่าตำแหน่งประธานมีปัญหา ต้องให้บอร์ดบริหารโหวตเลือกรักษาการขึ้นมาใหม่ ขอโทษทีที่ผมมาช้า เผอิญเจอเรื่องตื่นเต้นนิดหน่อย คงจะมีใครบางคนผิดหวัง ที่เห็นผมมาเข้าประชุมได้
รักที่เกิดขึ้นในหัวใจมันเกิดขึ้นมา